ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจี บทที่ 1358 สถานการณ์สิ้นหวัง ผู้เฒ่ากาเหว่ารู้สึกถึงพลังดึงดูดอันน่าสะพรึงกลัวที่อยู่รอบตัวขุมนั้นพลันเบาบางลงไปทันทีจึงรู้สึกยินดีในใจ ผู้เฒ่ากาเหว่ารีบกระตุ้นเวทอย่างต่อเนื่อง พื้นผิวของลำแสงเหาะเหินเปล่งประกายขึ้นมา และแปรเปลี่ยนเป็นรุ้งยาวสายหนึ่งพุ่งทะยานไปข้างหน้าอีกครั้ง ปรารถนาที่จะบินออกจากหมอกพิษศพปีศาจแห่งนี้ในคราเดียว ทว่าลำแสงเหาะเหินเพิ่งเดินทางไปได้ไกลเพียง10 กว่าจ้าง ก็ได้ยินเสียงอึกทึกครึกโครมราวกับท้องฟ้าฉีกขาดดังก้องมาจากเบื้องบน ครู่ต่อมาผู้เฒ่ากาเหว่าก็รู้สึกว่าเหนือศีรษะพลันมืดมิดกระทันหัน ทันใดนั้นศีรษะของงูเหลือมสีดำขนาดมหึมาพลันโผล่ออกมาจากในสายหมอก ดวงตาที่เปล่งประกายดุร้ายของมันกำลังจ้องมองลงมาที่ผู้เฒ่ากาเหว่า พลางแลบลิ้นสีแดงสดของมันอย่างรวดเร็ว หากหลิ่วหมิงอยู่ที่นี่ณเวลานี้ย่อมจดจำได้ทันทีว่า ศีรษะงูเหลือมสีดำนี้ก็คืออสรพิษปีศาจหมางกู่ตัวเดียวกันกับที่พวกหลิ่วหมิงเคยเจอมาก่อน กลิ่นอายน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งขุมหนึ่งพลันแผ่กระจายออกมาจากร่างของมัน เมื่อผู้เฒ่ากาเหว่าเห็นดังนี้ก็รู้สึกราวกับตกลงไปในหลุมน้ำแข็งก็ไม่ปาน ใบหน้าซีดเผือดราวกับคนตายแทบกรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว ผู้เฒ่ากาเหว่ารู้ดีว่า แม้แต่ในยามที่ตัวมันแข็งแกร่งที่สุดก็ยังไม่สามารถต้านทานงูเหลือมยักษ์ตัวนี้ได้ นับประสาอะไรกับช่วงเวลานี้ที่ร่างกายได้รับบาดเจ็บและสูญเสียพลังเวทไปเช่นนี้ ทว่าในเมื่อผู้เฒ่ากาเหว่าฝึกฝนบำเพ็ญเพียรจนมาถึงระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ได้ ย่อมต้องผ่านบททดสอบความเป็นความตายมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ดวงตาจึงเปล่งประกายเจิดจ้าและสงบเยือกเย็นลงในพริบตา แขนข้างที่ถือหอกยาวสีน้ำเงินไว้พลันขยับเล็กน้อย ราวกับต้องการกระทำอันใดบางอย่างเพื่อหาทางหลบหนีไป ถ้าผู้เฒ่ากาเหว่าไม่ขยับก็คงไม่เป็นไร แต่การเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวนี้กลับก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมโดยตรง เพียงได้ยินเสียงศพดังขึ้นคราหนึ่ง เงาแดงสายหนึ่งพุ่งวาบเข้ามาด้วยความเร็วอันน่าอัศจรรย์ ลิ้นใหญ่หนาของงูเหลือมยักษ์พันรัดรอบร่างของผู้เฒ่ากาเหว่าทันที ผู้เฒ่ากาเหว่ายังไม่ทันได้ตั้งตัวลิ้นงูก็ม้วนตวัดกลับไป ปากของงูเหลือมยักษ์อ้าออกเล็กน้อยและกลืนผู้เฒ่ากาเหว่าลงไปทั้งตัวในคำเดียว หลังจากนั้นศีรษะของอสรพิษปีศาจหมางกู่ก็ส่ายไหวเล็กน้อย 2-3 ครั้ง ร่างของมันค่อยๆหายลับไปในปราณพิษอันไร้ที่สิ้นสุด และเปลี่ยนเป็นเกียจคร้านอีกครั้ง แม้ว่าตระกูลของผู้เฒ่ากาเหว่าไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มสี่ตระกูลใหญ่ แต่การที่มีคุณสมบัติพาผู้คนเข้าสู่ห้วงเหวปีศาจได้ นั่นก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่า ความแข็งแกร่งของตระกูลนั้นเพียงเป็นรองสี่ตระกูลใหญ่เท่านั้น ตัวของผู้เฒ่ากาเหว่าเองก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในแผ่นดินหมื่นปีศาจ แต่บัดนี้กลับต้องมาสิ้นชีพอย่างเงียบเชียบไร้คนรู้เห็นท่ามกลางปราณพิษศพปีศาจไปเช่นนี้ เกรงว่าผู้เฒ่ากาเหว่าคงตายไปด้วยความคับแค้นใจอย่างแท้จริงก็ได้ ส่วนกลุ่มต่างๆที่อยู่ในห้วงเหวด้านใน ขณะนี้ยังคงเดินทางมุ่งหน้าสู่ใจกลางห้วงเหวปีศาจ ตูม บนท้องฟ้าเหนือสถานที่แห่งหนึ่งของสุสานปีศาจโบราณ ก้อนเมฆสีดำที่มีขนาดประมาณหนึ่งหมู่ก้อนหนึ่งพลันเกิดการปั่นป่วนชั่วขณะหนึ่ง สายฟ้าสีดำขนาดเท่าถังน้ำสายหนึ่งพุ่งลงมาจากก้อนเมฆ ฟาดเข้าที่ศีรษะของศพปีศาจสีแดงเข้มสูงใหญ่ตนหนึ่งที่เบื้องล่าง เมื่อประกายสายฟ้าสลายหายไป ศีรษะของศพปีศาจสีแดงเข้มก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยท่ามกลางสายฟ้าสีดำ ร่างของศพปีศาจที่ไร้ศีรษะตกลงพื้นเสียงดังสนั่น กดทับอาคารร้างแห่งหนึ่งจนพังทลาย กลางอากาศ เกาเหอเหยียนยกมือขึ้นเงียบๆและร่ายเวทสายหนึ่งขึ้นไปเหนือศีรษะ ก้อนเมฆดำบนท้องฟ้าหดตัวลงอย่างรวดเร็ว และแปรสภาพเป็นผ้าเช็ดหน้าไหมสีดำสนิทผืนหนึ่ง บนผ้าเช็ดหน้าปักอัครเวทสายฟ้าไว้หลายตัว บางครั้งก็มีประกายสายฟ้าสีดำแล่นแปลบปลาบไปทั่วพื้นผิว ผ้าเช็ดหน้าหมุนวนอย่างรวดเร็วและตกลงมาในมือของเกาเหอเหยียน หลังจากเก็บผ้าเช็ดหน้าเข้าไปแล้วเกาเหอเหยียนก็รู้สึกโล่งใจและหอบหายใจอยู่2-3 ครั้ง ในขณะนี้รอบกายของเกาเหอเหยียนมีศพปีศาจ5ตนนอนทอดกายอยู่ ทั้งหมดดูเหมือนเพิ่งถูกสังหารไปเมื่อไม่นานมานี้ เกาเหอเหยียนหยิบโอสถปราณฟื้นฟูพลังเวทเม็ดหนึ่งออกมากลืนลงไป แววตาเต็มไปด้วยความสำนึกเสียใจ เขาประเมินห้วงเหวด้านในต่ำเกินไป ไม่เพียงแต่ขาดการเตรียมการที่ดีเท่านั้น ตอนนี้ยังเหลือเพียงลำพังคนเดียวอีกด้วย นับตั้งแต่เข้ามาในสุสานเกาเหอเหยียนต้องต่อสู้อย่างดุเดือดติดต่อกันหลายครั้ง ไม่มีเวลาพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายแม้แต่น้อย การต่อสู้อันดุเดือดติดต่อกันเช่นนี้ ต่อให้เป็นผู้แข็งแกร่งระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์เช่นเกาเหอเหยียน ก็ทำให้พลังเวทแทบเหือดแห้งไปจนหมดเช่นกัน เมื่อครู่นี้เกาเหอเหยียนเพิ่งรู้สึกฟื้นฟูขึ้นมาได้เล็กน้อย ก็มีศพปีศาจหลายตนโผล่ออกมาโอบล้อมอย่างกระทันหัน ภายใต้สถานการณ์บีบบังคับ เกาเหอเหยียนจำเป็นต้องใช้ท่าไม้ตายของตนเองสังหารพวกมันโดยไม่มีทางเลือก แม้สามารถสังหารศพปีศาจเหล่านี้ได้ แต่ก็ทำให้พลังเวทที่เดิมทีมีอยู่ไม่มากต้องสูญเสียไปเป็นส่วนใหญ่เช่นกัน ส่งผลให้พลังชีวิตของเขาเสียหายอย่างร้ายแรง เกาเหอเหยียนสูดหายใจเข้าลึกๆ 2-3 ครั้ง บนร่างเปล่งประกายสีดำเรื่อเรืองออกมา สีหน้าก็ฟื้นฟูขึ้นมาเล็กน้อย เกาเหอเหยียนส่ายศีรษะ กำจัดอารมณ์และความรู้สึกด้านลบเช่นความหวาดกลัวและความวิตกกังวลออกไป สีหน้าก็กลับมามุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวอีกครั้ง ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้ว เกาเหอเหยียนย่อมไม่มีทางรามือกลางคันอย่างเด็ดขาด ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องค้นหาสมบัติที่หายสาบสูญไปจากโลกภายนอกให้ได้ เกาเหอเหยียนถอนหายใจยาวออกมาเฮือกใหญ่ ร่างพลันแปรเปลี่ยนเป็นลำแสงห่อเหินสายหนึ่ง พุ่งทะยานไปในระยะไกลอย่างรวดเร็ว ปรากฏว่าเพิ่งบินไปได้ไม่นาน ในดวงตาของเกาเหอเหยียนกลับมีประกายประหลาดเสี้ยวหนึ่งปรากฏขึ้น ทันทีที่เข้ามาในสุสาน สายหมอกสีแดงที่ลอยฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศก็ไม่ได้หนาแน่นมากนัก ทว่ายิ่งล่วงลึกเข้าไปในสุสานมากเท่าใดสายหมอกก็ยิ่งหนาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ในเวลานี้สายหมอกสีแดงดูเหมือนเริ่มเบาบางลงอีกครั้งแล้ว ซึ่งบ่งบอกว่าการเดินทางผ่านสุสานแห่งนี้น่าจะใกล้สิ้นสุดลงแล้ว เมื่อคิดเช่นนี้เกาเหอเหยียนก็รู้สึกดีใจ จึงเร่งความเร็วของลำแสงห่อเหินให้เร็วขึ้น ทันใดนั้นพื้นดินที่ดูธรรมดาเบื้องล่างลำแสงห่อเหิน พลันแตกร้าวเป็นรอยแยกแคบยาวสายหนึ่ง เศษศิลาดินโคลนปลิวกระจายไปทั่ว มือยักษ์สีดำข้างหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน ปลายนิ้วเปล่งประกายแสงสีดำแวววาวและมีกลิ่นเหม็นสาบเจือจางขุมหนึ่งแผ่กระจายออกมา ทันทีที่มือยักษ์สีดำปรากฏขึ้น มันก็พร่ามัวและพุ่งคว้าจับลำแสงห่อเหินที่บินผ่านไปในอากาศด้วยความเร็วดุจสายฟ้า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างฉับพลันทำให้เกาเหอเหยียนไม่ทันตั้งตัว สีหน้าพลันแปรเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง อย่างไรก็ตามเกาเหอเหยียนก็ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป พลันกู่ร้องเสียงดังคำหนึ่ง ร่างพลันสั่นไหว ลำแสงห่อเหินเบี่ยงหลบไปด้านข้างสามจ้างในพริบตา ฟูบ แม้หลบพ้นการคว้าจับของกรงเล็บปีศาจมาได้แต่ก็ยังมีบาดแผลบริเวณน่อง บริเวณรอบบาดแผลพลันแปรเปลี่ยนเป็นสีดำและเริ่มเน่าเปื่อยอย่างรวดเร็ว ชั่วพริบตาก็ลุกลามไปทั่วน่องแล้ว สีหน้าของเกาเหอเหยียนแปรเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง พลางบังคับตัวเองให้ถอยหนีต่อไป ขณะเดียวกันก็ร่ายเวทอย่างรวดเร็ว ประกายแสงสีดำปรากฏขึ้นล้อมรอบบาดแผลบนขาที่บาดเจ็บเพื่อพยายามยับยั้งการลุกลามของปราณมืด แต่กลับไร้ผลโดยสิ้นเชิง ปราณมืดแพร่กระจายไปถึงหัวเข่าในพริบตา ประกายดุร้ายพลันวาบขึ้นในดวงตา เกาเหอเหยียนพลันเหวี่ยงมือฟันไปที่น่องของตนเอง ทันใดนั้นก็มีประกายโลหิตพุ่งออกมา เกาเหอเหยียนตัดท่อนขาส่วนล่างที่บาดเจ็บตั้งแต่หัวเข่าจนถึงข้อเท้าออกไป โลหิตพุ่งกระฉูดออกมา แต่เกาเหอเหยียนยังคงมีสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลง พลางอ้าปากพ่นประกายโลหิตสายหนึ่งออกมาพันรอบขาที่ถูกตัดขาด โลหิตหยุดไหลอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ได้ยินเสียงกระดูกลั่นกึกกักดังกังวาน กระดูกขาใหม่งอกออกมาจากขาที่ถูกตัดอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันบนกระดูกขาขาวโพลนก็ปรากฏมัดกล้ามเนื้อขึ้นมามากมายนับไม่ถ้วน ภายในสองลมหายใจท่อนขาใหม่ก็ปรากฏขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ การสร้างแขนขาที่ถูกตัดขาดขึ้นมาใหม่นั้น สำหรับผู้ทรงพลังระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์เช่นเกาเหอเหยียนแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากลำบากแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามด้วยความล่าช้าเช่นนี้ของเกาเหอเหยียน จึงทำให้ศพปีศาจที่อยู่ใต้ดินเบื้องล่างได้ลุกยืนขึ้นมาและขวางอยู่เบื้องหน้าเกาเหอเหยียนแล้ว หลังจากตั้งหลักได้แล้วเกาเหอเหยียนก็กวาดตามองเที่ยวหนึ่ง จากนั้นก็สูดหายใจเข้าด้วยความหนาวเหน็บเฮือกใหญ่ ศพปีศาจที่อยู่ตรงหน้านี้มีความสูงอย่างน้อย100 จ้าง ทั่วร่างปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีดำ และแผ่กลิ่นอายอันทรงพลังที่เหนือล้ำกว่าศพปีศาจทั้งหมดที่เกาเหอเหยียนเผชิญมาก่อนหน้านี้ไปไกลห่าง ศพปีศาจที่ขวางอยู่เบื้องหน้าเกาเหอเหยียนตนนี้ ก็คือศพปีศาจโบราณที่กลายสภาพมาจากเผ่าปีศาจโบราณ ดวงตาแนวตั้งดวงที่สามบนหน้าผากของศพปีศาจโบราณก็กำลังจ้องมองเกาเหอเหยียนเช่นกัน มันอ้าปากส่งเสียงคำรามออกมา ร่างอันใหญ่โตของมันพุ่งทะยานเข้ามา กรงเล็บปีศาจที่เต็มไปด้วยเกล็ดของมันพัดพาเอาสายลมเหม็นเน่าหน้าสะอิดสะเอียนขุมหนึ่งเข้ามา และตะปบใส่เกาเหอเหยียนดุจสายฟ้า เกาเหอเหยียนเคยลิ้มรสความร้ายกาจของพิษศพของศพปีศาจโบราณตนนี้มาแล้ว จึงมีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย บนร่างเปล่งประกายแสงสีดำสว่างเจิดจ้า และควบแน่นอย่างรวดเร็วกลายเป็นภาพมายาร่างทำสูงหลายร้อยจ้างตนหนึ่ง สองแขนไขว้กันไว้เบื้องหน้า อัครเวทลี้ลับนับไม่ถ้วนพุ่งออกมาจากภายในร่างของภาพมายา กรงเล็บของศพปีศาจโบราณสั่นไหวเล็กน้อยภายใต้การต้านทานของอัครเวทลี้ลับนับไม่ถ้วน ทันใดนั้นเกาเหอเหยียนพลันเปลี่ยนการร่ายเวทในมือ ภาพมายาร่างทำเหนือร่างของเกาเหอเหยียนพลันอ้าปาก ประกายสายฟ้าสีดำสายหนึ่งพุ่งออกมาโจมตีใส่กรงเล็บของศพปีศาจโบราณ ชี้ฉีประกายสายฟ้าสีดำระเบิดขึ้นบนกรงเล็บ แต่กลับสลายหายไปอย่างรวดเร็ว เหลือไว้แต่รอยไม่สีดำตรงจุดที่สายฟ้าฟาดใส่เท่านั้น โฮศพปีศาจโบราณส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดคำหนึ่ง จากนั้นก็ร้องคำรามออกมาราวกับบังเกิดโทสะเดือดดาลขึ้นมาก็ไม่ปาน ปราณศพรอบตัวมันพลันม้วนตลบและเกี่ยวพันกันอยู่เหนือศีรษะของมันอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ควบแน่นกลายเป็นภาพมายาปีศาจโบราณสูงร้อยจ้างตนหนึ่ง มีเขาคู่อยู่บนศีรษะและสองตาแดงฉาน ภาพมายาปีศาจโบราณอ้าปากกว้าง เผยให้เห็นประกายแสงสีดำสุกใสภายใน ครู่ต่อมาเส้นใยเรียวบางสีดำนับไม่ถ้วนพุ่งออกมา เสียงทะลุผ่านอากาศดังกึกก้อง ครอบคลุมพื้นที่ในรัศมีหลายร้อยจ้างไว้ในทันที และพุ่งลงมาหาเกาเหอเหยียนและภาพมายาร่างธรรมที่อยู่ด้านหลังในพริบตา สีหน้าของเกาเหอเหยียนแปรเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ศพปีศาจที่เคยเผชิญมาก่อนหน้านี้ แม้มีการบำเพ็ญเพียรในระดับดาราพยากรณ์ ก็เพียงมีร่างกายคงกระพันและมีพละกำลังมหาศาลเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหรือการป้องกันพวกมันล้วนมีอยู่วิธีการเดียว แต่ศพปีศาจเบื้องหน้าตนนี้กลับสามารถควบแน่นปราณศพให้กลายเป็นร่างทำได้ และยังใช้วิชาเวทโจมตีได้อีกด้วย ด้วยระดับการบำเพ็ญเพียรของเกาเหอเหยียน หากลงมืออย่างสุดกำลังย่อมสามารถรับมือกับมันได้ แต่ผู้ใดจะรู้ว่ายังมีอันตรายอย่างอื่นที่ต้องเผชิญต่อไปอีกหรือไม่ แม้เกาเหอเหยียนขบคิดวุ่นวายในใจแต่กลับลงมืออย่างรวดเร็วฉับไว พลางกู่ร้องเสียงดัง ประกายแสงสีดำสว่างวาบขึ้นบนร่าง เกาเหอเหยียนเรียกผ้าเช็ดหน้าปักลายสายฟ้าสีดำผืนเดิมออกมาอีกครั้ง บูม เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องอย่างไร้ที่มา ผ้าเช็ดหน้าสีดำเปล่งประกายสายฟ้าสว่างวาบ และกลายเป็นก้อนเมฆสีดำโอบล้อมร่างของเกาเหอเหยียนไว้ภายใน ประกายสายฟ้าสีดำมากมายแล่นแปลบปลาบอยู่ในก้อนเมฆสีดำ เกาเหอเหยียนเพิ่งกระทำเรื่องเหล่านี้เสร็จสิ้น เส้นใยสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนก็ครอบคลุมลงมาแล้ว ห่อหุ้มทั้งเกาเหอเหยียนและก้อนเมฆสีดำไว้ภายใน เส้นใยสีดำนับไม่ถ้วนพันรัดอยู่รอบก้อนเมฆสีดำอย่างรวดเร็ว ชั่วพริบตาก็ห่อหุ้มก้อนเมฆนั้นจนกลายเป็นรังไหมยักษ์สีดำ สีหน้าดุร้ายน่าสะพรึงกลัวพลันปรากฏขึ้นบนใบหน้าของศพปีศาจโบราณ มันตวัดกรงเล็บมหึมาของมันคว้าจับรังไหมสีดำเข้ามา ทันใดนั้นพลันมีเสียงสายฟ้าเปรี้ยงปร้างดังสนั่นออกมาจากรังไหมสีดำ เส้นสายฟ้าสีดำใหญ่หนามากมายพลันปรากฏขึ้นบนรังไหม รังไหมสีดำระเบิดออกเสียงดังสนั่นและแตกกระจายเป็นเสียงๆลำแสงห่อเหินสีดำสายหนึ่งที่มีเส้นสายฟ้ามากมายห่อหุ้มอยู่พลันพุ่งทะยานออกไปในระยะไกลด้วยความเร็วอันน่าอัศจรรย์ ศพปีศาจโบราณตกตะลึงไปชั่วขณะ จากนั้นก็ร้องคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวและรีบพุ่งตัวไล่ตามไปทันทีทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ภายในลำแสงห่อเหินสายฟ้าสีดำ ใบหน้าของเกาเหอเหยียนซีดขาวไร้สีโลหิตโดยสิ้นเชิง เมื่อครู่นี้เพื่อหลบหนีจากศพปีศาจโบราณตนนี้ เกาเหอเหยียนจำเป็นต้องใช้ผ้าเช็ดหน้าไหมสีดำที่เป็นไม้ตายของตนเองอีกครั้งโดยไม่มีทางเลือก โครม ที่ด้านหลังลำแสงห่อเหิน ศพปีศาจสีดำตนนั้นวิ่งไล่ตามมาด้วยฝีเท้าอันรวดเร็วอย่างยิ่ง ไม่ต่างจากวิชาอัศนีทมิฬหลีกลี้ที่เกาเหอเหยียนกำลังใช้อยู่แม้แต่น้อย เสียงร้องคำรามครั้งแล้วครั้งเล่าดังออกมาจากปากของศพปีศาจ ราวกับว่าหากจับตัวเกาเหอเหยียนไม่ได้มันก็ไม่ยอมเลิกราอย่างเด็ดขาด เกาเหอเหยียนหัวเราะขมขื่นออกมา ไม่เคยคาดคิดเลยว่าตนเองจะตกอยู่ในสถานการณ์สิ้นหวังเช่นนี้ ขณะที่ในใจของเกาเหอเหยียนคิดเช่นนี้ แต่มือยังคงไล่เวทต่อไปและพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ตอนนี้พลังเวทของเกาเหอเหยียนมีไม่มากพอที่จะต่อสู้กับศพปีศาจที่อยู่ข้างหลังได้ จึงได้แต่หวังว่าตนเองสามารถออกจากสุสานแห่งนี้โดยเร็วที่สุด และมุ่งหน้าไปยังจุดหมายต่อไป จบตอน ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ